มืสูงต้องเสงียงค่ะเงาตรงในเข้ามาลามด้วยอดีตที่สามดูอันบูชาปันตาปันมาแต่บัดในแท้งในค่ะเนาะบัดวันที่สองเหือนที่ฮาปีสเฮงเศร้าสามในเมื่อบัดป้วนมาในบูชาปันตาปันอดีตมันมาว่าเป็นดีอันก้นตั้งนำลูอัมมีมันอัมเป็นอัมว่าการไล่เซอร์มันซ้อมขิงซ้อมย้ำในค่ะเนาะเผื่อว่าที่ออกมาในซ้ำออกมาเกาส่วนหกในค่เนาะเกาส่วนหกในออกมาดีเป้เสียวกกกถมในค่ะเนาะ มื่อปัดป้นในในดินาติกในเดลุดกว่าคณะกูก็กำในามามลามด้วยอดีิตี่สามตัวอันปูชาปันต้าปันมาแต่ปัดในแทงในข้าเนาะปัดในปูชาปันต้าปัดอดีิตมันมาว่าย่ามมือหันมันเสื้อเสยยุ่มกี่เปลี่ยนอันหางลีตีตากว้นเสื้อเสสายยาห้นเสนาในขาเนาะดูสามมาในข้าอ้อทีตังแต่ในสัมปันสามตัวมาหนึ่งสามห้าในขาเนาะเอาเฮ็ดดูอ้อสามตัวดีัังแต่ผ่ายขวาในสัมปันมา ส่วนสามแปดเสี้ยสี่หกสองหกสามในข้าน้ออ่านในบอกว่าอย่าลืมปีนกว่าปีนมาในข้าออดีตั้งแต่ผายใต้ในซ้ำปันสามตัวยันมาแทงหาเกาศวนสี่เสี้แปดส่วนส่วนสองในข้าน้ออ่านในก็บอกว่าอย่าลืมปีนกว่าปีนมาในข้าอกูก็สร้างว่นกันด้วยข้าน้อว่าเปลี่นอีสังในอดีตีสามตัวแต่บ้านในได้โกว่าย่ามือหันมั่นเสื้อเชยุ่มกี่เปลี่ยนอันห้างลีตีตากว้นซื้อเสือสายยาห้านเสือนาในข้าน้อ กูก็ว่นวาจะเป็นอีสังในเต็มปัตตาหารถึงไวไ้ไรในขะ,ะเนาะโอคาเด็กถี่สามโดอันบุชาปัตตาปันมาตราบัดใน,นสุยวกว่าทีในในขะ,ะเนาะเฮากมลีเด็กถีกันกูก็เสก้ำค่ะเยาะห่อสั่งไว้มาทุบก,กันเหมือแทงเน้าปาดหน้าเหม่อสูงต้องเซงค่ะ